ครับผมวันนี้จะมาสอนวิธีการประกอบ เครื่องตัดอลูมิเนียมนะครับสิบนิ้วครับผม ขั้นตอนแรกครับตอกมูเล่เข้ากับ มอเตอร์ก่อนครับ มอเตอร์จะเป็นรุ่นนี้ครับมิตซูครับ ครับขั้นตอนต่อไปครับเอามอเตอร์เข้ากับฐานครับ เล็งมอเตอร์ตัว ด้านนี้ครับให้มันเสมอกับตัวเล็กนี่ครับผม ไม่ต้องตั้งตั้งไม่ยากครับผมแค่ดันโมเล่สุดให้มันสุดด้านนู้นครับ ก็ หน้าโมเล่ก็เสมอกันครับผม
ต้องต้องให้คนเคยขับ
ครับจากการต่อมอเตอร์เสร็จนะครับผม ก็ใส่สายพานครับผม ต่อไปเป็นการต่อสายไฟนะครับ ครับผมวิธีต่อสายไฟนะครับผม อ่า แซด สองกับ ยู หนึ่ง จ้ำกันนะครับไฟเข้าเส้นหนึ่ง ส่วน แซด สองกับ ยู สองครับไฟเข้าอีกเส้นหนึ่งอันนี้คือหมุนซ้ายนะครับผม เนมเพจบอกอยู่ครับผม ครับวิธีการตั้ง สายพานนะครับให้ตึงครับจะมีน็อตเบอร์สิบเจ็ดอยู่ด้านล่างครับ สองตัว อันนี้จะหมุนด้านซ้ายนะครับ ครับผมวิธีประกอบเครื่องตัดแบนเนอร์สิบ นิ้วก็จะประกอบประมาณนี้นะครับผม